ต้องมาเขาขึ้นไลฟ์ครับเพราะว่าปัญหาของคือเขาถึงมันน้อยครับ เขาถึงมันน้อย ทำให้เขานำส่งได้ไม่เยอะ ต้องมาเขาขึ้นไลฟ์ครับเพราะว่าปัญหาของคือเขาถึงมันน้อยครับ เขาถึงมันน้อย ทำให้เขานำส่งได้ไม่เยอะยังไม่ได้พักเดี๋ยวรอพักก่อน ตอนนี้ก็ใช้เสียงในโทรศัพท์อาจจะมี เสียงรบกวนไม่ค่อยได้ยินนะครับไม่ค่อยได้ยิน ก็น่าจะใช้เวลาสักสิบนาทีครับยังไม่ได้พักเดี๋ยวรอพักก่อน ตอนนี้ก็ใช้เสียงในโทรศัพท์อาจจะมี เสียงรบกวนไม่ค่อยได้ยินนะครับไม่ค่อยได้ยิน
มันอร่อย
อืม อืม เดี๋ยวก็มีเพื่อนๆเขา เก็บภาพเก็บอะไรให้นะเดี๋ยวก็จะเอามาตัดต่อ เดี๋ยวก็จะขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับก็รอบนี้ก็เป็นรอบ sample กันแล้วกันลงแป๊บหนึ่งนะ หาทุกคนไปก่อนก็แล้วกันอย่างน้อยก็ เราได้ทำหน้าที่แล้วได้มาไลฟ์สด ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ ก็มาทักทาย ในนี้กันแล้วกันนะครับ จะขึ้นไลฟ์แต่ไม่มีไมค์ครับลืมไมค์มา ก็ไม่รู้ทำยังไงก็ เปิดไลฟ์ไปก่อนเนาะโอ้ขอบคุณที่ลุง สบายดีนะครับ พี่ลุงเดือนสวัสดีครับ แล้วก็ทำยังไงให้หน้าที่ที่เราได้ได้ทำรับผิดชอบมันดีด้วยที่เราจะต้องพัฒนาตัวเราเองต่อไป สบายดีนะครับ ครับก็แจ้งมาแล้วก็เป็น ต้องไลฟ์ตอนกลางวันนะครับก็ มาทักทายทุกท่านนะครับไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้กำหนดว่าเราต้องทำได้สักเท่าไหร่ แต่ขอให้เราได้ทำแค่นั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราได้ทำแล้วนะครับ อืม อืม เดี๋ยวก็มีเพื่อนๆเขา เก็บภาพเก็บอะไรให้นะเดี๋ยวก็จะเอามาตัดต่อ แต่ว่ามาส่งการบ้านเนาะ มีการบ้านเรียนไงให้ ไลฟ์ให้ไลฟ์ทักทายเพื่อนๆด้วย
พี่ยอดคะ เขาชอบ
ผมลงก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอลงก่อนนะครับ อืม อืม เดี๋ยวก็มีเพื่อนๆเขา เก็บภาพเก็บอะไรให้นะเดี๋ยวก็จะเอามาตัดต่อด้วย ทักทายมานะครับทักทายทักทายกันแล้วกันนะครับ จอดก่อนตอนนี้รถยังไม่จอดก็เลย มันยังไม่ได้มาติดถ้ามีตัวไมค์ช่วยนะมันจะตัดเสียง มันจะทำให้เสียงได้ขึ้นไลฟ์แต่ไม่มีไมค์ครับลืมไมค์มา ก็ไม่รู้ทำยังไงก็ ฝืนไลฟ์ไปก่อนเนาะโอ้ขอบคุณที่ลุงครับขอบคุณมากกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ ออกมาแล้วพี่สนตาขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับก็รอบนี้ก็เป็นรอบ sample กันแล้วกันลงแปะหนึ่งนะ ผมลงก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอลงก่อนนะครับ กำลังเดินทางนะครับไม่รู้ว่าเสียงจะชัดไหม ผมอยู่ในรถตู้ เลยไม่รู้ว่าสัญญาณชัดไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ ทักทายครับ อยู่ในรถตู้ ผมลงก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอลงก่อนนะครับ เสียงสัญญาณผม สัญญาณมันจะชัดไหมนะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์สมอทอล์กมาด้วยอยู่ในกระเป๋า ก็น่าจะ น่าจะได้อยู่มั้ง น่าจะได้อยู่ สวัสดีครับทักทายนะครับ ทักทายผมผมกำลังเดินทาง สัญญาณไม่ค่อยชัดตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์ ของ Small Talk มาด้วยอยู่ในกระเป๋า อืม อืม เดี๋ยวก็มีเพื่อนๆเขา เก็บภาพเก็บอะไรให้นะเดี๋ยวก็จะเอามาตัดต่อ
เลยมันอร่อยที่เราหิวอ่ะ
ไว้ได้เก้านาทีก็โอเคอยู่นะ สบายดีนะครับ เขาก็แนะนำว่าให้ผมขึ้นไลฟ์สด เขาก็จะช่วย การมองเห็นมากขึ้นแล้วก็จะรับส่งได้มากขึ้นประมาณนี้นะครับแต่เราไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้กำหนดว่าเราต้องทำได้สักเท่าไหร่ แต่ขอให้เราได้ทำแค่นั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราได้ทำแล้ว
มันรู้ทำตอนเด็กเนาะ
สวัสดีครับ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  กำลังเดินทางนะครับไม่รู้ว่าเสียงตอนนี้อยู่เอ้ยน่าจะเป็นออโต้มอเตอร์เวย์แล้วมั้งไประยองไประยอง ชัดขึ้นนะครับตอนนี้เสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ ยังไม่ได้พักเดี๋ยวรอพักก่อน ตอนนี้ก็ใช้เสียงในโทรศัพท์อาจจะมีเสียงรบกวนไม่ค่อยได้ยินนะครับไม่ค่อยได้ยิน กำลังเดินทางนะครับไม่รู้ว่าเสียง สัญญาณไม่ค่อยชัดตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์ของ Small Talk มาด้วยอยู่ในกระเป๋า ทำไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้กำหนดว่าเราต้องทำได้สักเท่าไหร่ แต่ขอให้เราได้ทำแค่นั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราได้ทำแล้วนะครับ ไลฟ์แป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ สัญญาณมันจะชัดอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้เอาไมค์ Small Talk มาด้วยอยู่ในกระเป๋า ครับ เขาก็แนะนำว่าให้ผมขึ้นไลฟ์สด เขาก็จะช่วยสัญญาณของผมมากขึ้นแล้วก็จะรับส่งได้มากขึ้นประมาณนี้นะครับ ผมก็มาขึ้นไลฟ์ที่เขาแนะนำของทาง เอ ไอ ให้ผมมาขึ้นก็เลยต้องมาขึ้น ก็พยายามฟังเสียงเอานะครับ ผมก็ไม่ได้เอา Small Talk มา อยู่ในกระเป๋าครับ ก็เลยแก้ปัญหานะ ขึ้นแป๊บเดียว จะปั๊มนะครับเดี๋ยวจะไปเอา Small Talk มาจะได้มีเสียงชัดขึ้นก็แล้วกันครับเสียงชัด